ไปช้อปปิ้งตอนกลางคืน พี่สาวของฉันที่เดินตามหลังเอาแต่จ้องมองรองเท้าของฉัน ถามฉันว่าฉันซื้อรองเท้าที่ทันสมัยและสง่างามมากที่ไหน นี่คือรองเท้าผ้าใบที่มีความสูงห้าสม ฉันใส่มันเมื่อฉันสูง หนึ่งจุดหก เมตร ดูเหมือนสูง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ทำให้คุณดูสูงขึ้น ขาจะบางและยาวขึ้น ส่วนรองรับส่วนโค้งมีความนุ่มสบาย ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ สามร้อยหกสิบ องศา เพิ่มความสะดวกสบายสูงสุด สามารถบรรเทาความเหนื่อยล้าของคุณได้ภายในเวลาเพียงหนึ่งวินาที ทำให้สวมใส่แล้วไม่อยากถอดออก รูอากาศด้านล่างมีเอฟเฟกต์น้ำแข็ง ระบายอากาศได้ดีมาก เงียบและไม่ลื่น ทันสมัยและหลากหลาย ไม่ทำให้เท้าเป็นรอยและสบายมาก คุณสามารถสวมใส่ได้เป็นเวลานานเมื่อเดินและช้อปปิ้งโดยไม่เมื่อยล้า เหมาะสำหรับการผสมผสานและโอกาสต่างๆ หากคุณต้องกังวลว่าจะต้องสวมรองเท้าคู่ไหนทุกวันเมื่อออกไปข้างนอก เพียงซื้อรองเท้าเพิ่มความสูงแบบนี้สักคู่ให้ตัวเอง ใส่กับกระโปรงหรือกางเกงก็ดูดี สามารถใส่ไปทำงานออกเดทพักผ่อนได้ เพิ่มความสง่างามและมีเสน่ห์ให้กับผู้หญิง อัตราการสรรเสริญสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และมียอดขายสะสมถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คู่ มุ่งทำรองเท้ามา สี่สิบ ปี ขายตรงจากโรงงานรับประกันคุณภาพ ราคาจะถูกกว่าเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วซื้อเลย